โอเคครับ สวัสดีครับ มาอยู่กับรายการเอชาติดิมีชำนาญนะครับ โอเค ผมจะไปเล่นเกมนะครับ Pocket Edition นะครับ วิธีการเอ่อสีนะครับ โอ้ย กดเพจเอ้า ขอโทษนะครับ มือมันลื่นนะครับ โอ้โอ้นะครับ มือมันลื่นจัดนะครับ เออ ผมขอตัดคลิปไปก่อน โอเคมาแล้วนะครับ มาเลยนะครับ เอาลืม โอเคนะครับ มาแล้ว นี่ครับ ชุดเกราะจะเป็นสียังไงนะครับ ย้อมได้ทุกสีนะครับ ผมจะสอนวิธีการย้อมนะครับ รำคาญเหลือเกินไปไกลๆเด้เดี๋ยวผมสอนเลยนะครับลำดับแรกเอาถังน้ำมานะครับ เอ้ย หม้อครับ หม้อวางเลยครับ แล้วก็เอาถังน้ำมาเนี่ย <coughs> เฮ้ย ไอ เอาไปกดไว้เลยตรงนี้นะครับ เสร็จแล้วชุดเกราะหนังมานะครับ โอ้เป็นยังไงช่างมันนะครับ ไม่เป็นไรครับ เสร็จแล้วคุณเจ้าสี <coughs> หน่วยไอ สมมติคุณเจ้าสี เออ <coughs> เออสีฟ้าครับ ก็กดไปเลยนะครับ เสร็จแล้วก็จะเป็นสีอย่างนี้นะครับ อ้าวกดเลย เสร็จแล้วเอามาใส่ได้เลยนะครับ อย่างนี้นะครับ นี่ครับ เอา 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 เออถือว่า เอาหาย
น้ำมันมันลบ
เออนะครับ เอาหายช่างเถอะ อย่างนี้นะครับ แล้วตัวอย่างอย่างในกล่องนะครับ เฮ้ย ไปไกลๆเด้ในกล่องนะครับ เป็นอย่างนี้ครับ แต่ละสีตามนี้เลยครับ นี่ครับ ก็ผมขอจบ part เท่านั้นนี้ครับ สวัสดีครับ